สวัสดีค่ะทุกท่าน อันนี้พี่เล็กสั่ง กล่องสุ่มนะคะทุกท่าน กล่องสุ่มจากพี่น้อยแสงตะวันนะคะ กล่องสุ่มพี่น้อยแสงตะวันนะคะ กล่องสุ่มพี่น้อยของเราเดี๋ยวมาแกะกันนะคะทุกท่าน เดี๋ยว ขอแกะขอแกะขอแกะ แกะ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  แกะแกะกล่องสุ่มพี่น้อยนะคะทุกท่านว่ามีอะไรเนาะ มาดูกัน มีอะไรเนาะพี่น้อย อันนี้แกะหน้าร้านเลยนะคะ แกะโชว์หน้าร้าน เดี๋ยว รับทรัพย์ อันนี้อะไรนะ หลวงพ่อพัด อันนี้หลวงพ่อพัด วัด ห้วยด้วง วัดห้วยด้วน วัดห้วยด้วงใช่ไหม อันนี้เขาอ่านแบบนี้ใช่ไหม หลวงพ่อพัด หนึ่งองค์ หลวงปู่พัด อันนี้ก็หลวงปู่พัดนะคะทุกท่าน อันนี้ก็หลวงปู่พัด สององค์นะคะทุกท่าน อันนี้อะไร อันนี้ พระราชมงคล จารหลวงพ่อพัด อ๋อ อันนี้หลวงพ่อพัดหมดเลยนครสวรรค์เนาะ นี่นะคะทุกท่าน แกะหน้าร้านนี่แหละ เดี๋ยว หาที่วางก่อน นี่ สามองค์ละ เดี๋ยว จะหาที่วางก่อน ได้ที่วางละ ไม่มีขาตั้งกล้องเดี๋ยวนะ มาดูนะคะทุกท่าน 299 299 ได้อะไรมั่ง โอ้โห ได้ผ้าเยอะมากเลย หลวงพ่อพัด อันนี้พรหมพัดพันล้าน อันนี้พรหมพัดพันล้านนะคะทุกท่าน พรหมพัดพันล้าน อันนี้สวยมากเลยนะคะท่าน สวยสวยสวย อันนี้รุ่นไหนนอก อันนี้รับทรัพย์ อันนี้รุ่นรับทรัพย์นะคะทุกท่านนี่ รุ่นรับทรัพย์ร่ำรวยร่ำรวย รับทรัพย์ร่ำรวยสองเหรียญ อันนี้ เหรียญมงคล100 ปี รุ่นนี้100 ปีนะคะนี่องค์นี้ องค์นี้เหรียญ100 ปี อันนี้สวย อันนี้สวยมากเลย รุ่นอายุยืนนะคะทุกท่านนะ อันนี้รุ่นอายุยืนนี่ นี่อายุยืนหมื่นปี ไม่เอานะคะ หมื่นปีไม่เอานะคะท่าน อันนี้รุ่นไหนเนาะ ตาก็มองไม่เห็นนะคะทุกท่าน หลวงพ่อพัด อันนี้สวยสวย อันนี้สวยค่ะทุกท่าน อันนี้สวย อันนี้สวย นี่รุ่นไหนเนาะ อะไรก็ นี่นะคะทุกท่าน 299 299ก็จะได้กี่องค์ หนึ่ง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เจ็ดองค์นะคะ อุ้ยนี่อีกองค์นึง นี่อีกองค์นึง นี่อีกองค์นึง แปด อันนี้ปิดตา อันนี้ปิดตาหาลาภแน่ๆเลย ปิดตา อุ้ยเบามากเลยอ่ะ ไม่ใช่ ไม่ใช่ปิดตาหาลาภ เป็นอะไรพญานาคอะไรสักอย่าง ไม่ใช่ เนาะ นี่สวย อะไรนี่รุ่นอะไรนี่ พี่น้อยบอกมา พี่น้อย บอกมา ได้แปดนะคะทุกท่าน ได้แปด แปดองค์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ได้แปดองค์ 299นะคะทุกท่าน 299ได้แปดองค์ ถ้าองค์ละ100 <laughs> องค์ละ100 800นะคะทุกท่าน อันนี้ อุ้ยพี่น้อยไม่ได้เยอะจังกล่องสุ่มอ่ะ อันนี้ถ้าใครสนใจก็ช่องพี่น้อยแสงตะวันนะคะ ทุกท่านขอบคุณนะคะ บ๊ายบาย ขอบคุณค่ะ